โอ๊ย โอ๊ย อะไรของแกเนี่ยไอ้ขอทาน
คุณคะ เป็นอะไรหรือเปล่าคะ เดี๋ยวฉันช่วยนะคะ อุ้ยขอโทษค่ะ ฉันมัวแต่เล่นโทรศัพท์
ครับครับคุณอุ้ย
โอ๊ยโอ๊ยเอ้ยคุณโอ๊ยคุณโอ๊ยโอ๊ยคุณเป็นอะไรบ้างไหมคะโอ๊ยโอ๊ยค่อยๆลุกค่ะ โอ๊ยโอ๊ยแย่เลย
นายครับ นายแน่ใจว่านายจะทำแบบนี้เหรอครับ
ก็แน่ใจสิ ฉันอยากจะรู้ว่าจะมีใครสักกี่คนเนี่ยที่ซื่อสัตย์กับฉันบ้าง
ครับนาย แล้วแต่นายเลยครับ
งั้นไป เอาของที่เตรียมไว้หลังรถมาให้ฉัน
ครับ นายครับ ผมขอถามนายจริง ๆ นะครับ ว่านายแน่ใจนะครับ ว่านายจะทำแบบนี้ครับ
แกไม่ต้องถามอะไรอีกแล้ว ทำตามที่ฉันสั่งก็แล้วกัน
ครับนาย
เออแค่นี้ละแก เดี๋ยวฉันไปทำงานไม่ทัน เออ โอ๊ย โอ๊ย อะไรของแกเนี่ยไอ้ขอทาน
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
ทำไมแกถึงเดินไม่ดูทางฮะ
ขอโทษครับ ผมมองไม่เห็นครับ
ตาบอดนี่หว่า ที่หลังก็เดินให้มันดีๆหน่อย เดี๋ยวก็ไปเดินชนคนอื่นเขาอีก
ครับ ขอโทษด้วยนะครับ คุณครับ คุณจะทำบุญให้กับคนตาบอดสัก5 บาท10 บาทได้ไหมครับ
โอ๊ย ฉันไม่มีหรอก จะไปไหนก็ไปไป
คุณครับ งั้นผม รบกวนให้คุณ เก็บเงินที่ผมทำตกเมื่อกี้ครับ เก็บให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
อ่ะ เอาไป
ขอบคุณครับ
คุณคะ เป็นอะไรหรือเปล่าคะ เดี๋ยวฉันช่วยนะคะ อุ้ยขอโทษค่ะ ฉันมัวแต่เล่นโทรศัพท์ ขอโทษนะคะ
ขอบคุณครับ
คุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะเนี่ย
ไม่เป็นไรครับ
งั้นถ้าคุณไม่เป็นอะไรแล้ว เดี๋ยวฉันขอตัวก่อนนะคะ ขอโทษอีกครั้งนะคะ
คุณครับเดี๋ยวครับ ผมรบกวน หยิบขันเงินที่ตกเมื่อกี้ให้ผมหน่อยได้ไหมครับ นะครับ
ได้ค่ะ เดี๋ยวฉันเก็บให้นะคะ
ครับ
นี่ค่ะ เก็บให้ครบเรียบร้อยหมดแล้วค่ะ
ครับ ขอบคุณนะครับ
ทุกบาททุกสตางค์อยู่นี้หมดเลยค่ะ
ขอบคุณครับ นึกว่าจะเป็นคนดี เหมือนเคย
เฮ้ย
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยขอโทษครับคุณครับโดนขาคุณใช่ไหมครับ
อุ๊ย ไม่เป็นไรค่ะ ฉันต้องรีบไปสัมภาษณ์งานต้องขอตัวก่อนนะคะ
ครับครับครับคุณอุ๊ยโอ้
โอ๊ยโอ๊ยเอ้ยคุณโอ๊ยคุณโอ๊ยโอ๊ยคุณเป็นอะไรบ้างไหมคะโอ๊ยโอ๊ยค่อยๆลุกค่ะ โอ๊ยโอ๊ยแย่เลย เป็นอะไรหรือเปล่าคะเนี่ยเจ็บตรงไหนไหมคะ
ไม่เป็นไรครับ
โอ๊ย
ขอบคุณมากๆนะครับ
ขอโทษด้วยนะคะ
ครับไม่เป็นไรครับขอบคุณครับ
โห ขันเงินของคุณเดี๋ยวฉันเก็บให้นะคะ
โอ้ขอบคุณครับเก็บให้ผมด้วยครับ
โอ้โห นี่ค่ะคุณ เงินคุณทุกบาททุกสตางค์อยู่ในขันนี้ทั้งหมดเลยนะคะ
ขอบคุณมากนะครับ
นี่คุณเดินแถวเนี้ยคุณต้องระวังหน่อยนะคะมิจฉาชีพมันเยอะ ยังไงฉันต้องขอตัวก่อนนะคะเดี๋ยวไปสัมภาษณ์งานไม่ทันค่ะ
ครับขอบคุณมากนะครับขอให้คุณโชคดีนะครับ
ค่ะรักษาเนื้อรักษาตัวนะคะโอ๊ยเดี๋ยวไม่ทัน
แกว่าใครจะได้ อีจะมาสมัครงานเนี่ยก็ไม่ดูสังขารตัวเองเลยนะป้า
นั่นน่ะสิ แก่ขนาดนี้แล้วยังจะมาทำงานอีกเหรอป้า ใครเขาจะรับป้าเข้าทำงานฮะ ฉันว่านะ ป้ารีบกลับบ้านไปเถอะ ยังไงยังไง ป้าก็ไม่ได้เป็นแม่บ้านที่นี่หรอก
แก่ๆเนี่ยแม่ป้าคงไม่รับหรอก มาใกล้ฉันนะ
ผมต้องขอโทษคุณทั้ง3คนด้วยนะครับ ที่ทำให้รอนาน ตอนนี้เจ้านายผมมาแล้วครับ กำลัง ขึ้นมาข้างบนนี้ครับ
ค่ะ ดูการแต่งตัวสิ เนาะ
เจ้านายผมมาแล้วครับ
เออ คุณ คนตาบอดที่เจอเมื่อกี้นี่คะ
ครับ สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะ
งั้นผมขอประกาศ เลยนะครับว่าใครจะเป็นคนที่ถูกคัดเลือก
เออ เออ คุณยังไม่ได้สัมภาษณ์พวกเราเลยอ่ะ คุณจะเลือกเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
นั่นน่ะสิคะทำไมถึงเลือกเลยอะคะ
ผมได้ทำการทดสอบพวกคุณทั้ง3คนแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องสัมภาษณ์อีก นะ เพราะผมรู้นิสัยพวกคุณแล้วทั้ง3ว่าใคร ไว้ใจได้ ใครที่มีน้ำใจดีต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน แล้วใคร ที่เห็นแก่ตัวและไม่เห็นแก่ตัว ผมได้แกล้งเป็นคนขอทาน และทำเงินหล่น แล้วมีพวกคุณทั้งสองคนเนี่ย เห็นแก่ตัว แล้วเก็บเงินผมไปแล้วยังดูถูกผมอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่สามารถที่จะรับคุณทั้งสองคนเนี่ยเข้าทำงานได้ คุณทั้งสองคน กลับบ้านได้เลยนะ
ค่ะ
เดี๋ยว เอาเงินมาคืนผมด้วย
นี่ค่ะ
นี่ค่ะ
เนี่ยเดี๋ยว แล้วจำไว้ด้วยว่า อย่าเห็นแก่เงิน มันจะทำให้ตัวเองเนี่ยเห็นแก่ตัวนะอย่าดูถูกเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน เขาจะเป็นยังไงก็ช่างเขาก็คือคนเหมือนกัน จำเอาไว้ด้วย
ค่ะ
ค่ะ
ส่วนคุณพรุ่งนี้เนี่ย มาทำงานได้เลยนะ
เออ ฉันขอบคุณมากๆเลยนะคะ เออ ยังไงฉันกลับก่อนนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะมาทำงานแต่เช้าเลยค่ะ
คุณทำดีเนี่ยก็สมควรที่จะได้รับงานนี้นะ ขอยินดีด้วย
ฉันขอบคุณอีกครั้งนะคะ
เยี่ยมเลยครับนาย
อ๋อ ตาบอดนี่หว่า ที่หลังก็เดินให้มันดีๆหน่อยเข้าใจไหมเดี๋ยวก็ไปเดินชนคนนั้นอีก คนนั้น
คนนั้นคนไหน
ตาบอดนี่หว่า ที่หลังก็เดินให้มันดีๆหน่อยเดี๋ยวก็ไปเดินชนคนนั้นคนนั้นอีก คนนั้น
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 อะไรของมึงวะ
สองคอนเทนต์แล้วสองคอนเทนต์แล้ว
เดี๋ยวก็ไปเดินชนคนโน้นคนนี้หรอก
คนนู้นคนนี้หรอก เดี๋ยวก็ไปเดินชนคนอื่นอีก
โอ้ยมันไอ้นี่
เรียกไปเลยไม่ต้องไปสนใจเดี๋ยวเขาเคลียร์เดินตรงไหนก็ได้
มาไม่ทันพี่ต้นน่ะ โทษทีโทษ
ผมได้ทำการทดสอบกับพวกคุณแล้วทั้งสามนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่จำเป็นต้องสัมภาษณ์อีกแล้ว ผมได้รู้สึก ว่านิสัย โทษที
พ่อไม่ให้ตังค์เหรอ
เข้าตรงนี้อะไร
ตังค์อะ
ตัง
เดี๋ยวก่อน เข้าตรงนี้เลยนะเข้าตรงนี้นะ
ผมได้ทำตัวเป็นคนขอทาน แล้วก็ทำเงินหล่น
เอาเข้าตรงนี้มองครับ ผมได้แกล้งเป็นคนขอทานนะพี่นะไม่ต้องทำตัวนะแกล้งเลย
แกล้ง
เอามองไว้นะทุกคนก็นะ
เยี่ยมเลยครับนาย
เอาใหม่เอาใหม่
ผมก็เดินไปนู่นผมนึกว่าให้เขาเดินไป
ไม่
อ๋อตรงนี้ไง
ไม่พอพี่ต้นหันปุ๊บนี่พี่แจ็ค
หันปุ๊บพี่แจ็คมอง
โอเค